สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมินก็มี tutorial ในใจมานำเสนอ ซึ่งก็คือมินอยากทำ cut crease คือถ้าใครยังไม่รู้จัก cut crease นะคะ cut crease มันคือการทำลุคประมาณแบบนี้ นี่มินก็ไปเจอมาใน Pinterest นะ มินก็รู้สึกว่า มันเป็นลุคที่น่าสนใจ คือเหมือนมันจะมีการแยกชั้นของ eyeshadow ที่ชัดเจนนะคะ ปกติอะเวลาเราทา eyeshadow ใช่ไหม เราจะพยายาม blend ทุกสิ่งให้มันเข้ากัน แต่คำว่า cut crease อะคือมันจะเป็นการแต่งลุคที่ดูคมๆนะคะ แล้วทีเนี้ยวันนี้มันก็อยากมาลองเป็นครั้งแรก เทรนด์เนี้ยมันมาสักพักแล้วแหละ แต่มินก็แบบยังไม่เคยลองนะ ก็มินก็จะมาลองเป็นครั้งแรกในคลิปนี้นะคะ ก็ มาลุ้นไปด้วยกันนะคะว่าจะรอดไหม <laughs> แต่ก่อนอื่นนะคะ สิ่งที่มินอยากจะโชว์มากๆในวันนี้ก็คือ นี่เลย ปิกาปิกา ขอพื้นที่เล็กๆให้ยังเป็นเด็กอยู่ได้ไหม โอเคค่ะ มาเล่นกันดีกว่า ไม่ใช่มาเล่น ก็โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ มินก็มีลุคในใจแล้วนะคะ มินมีโทนสีทุกสิ่งในใจแล้ว คือมินก็กะว่าจะให้เหนือเปลือกตาขึ้นไปอะเป็นสีโทนชมพูม่วงๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้นะคะ ตรงเปลือกตาข้างล่างอะมินก็จะลงอะไรไปที่มันเป็นแบบ glittery นิดๆ ก็มาลุ้นไปด้วยกันนะว่ามินจะทำรอดไหม มันดูเป็นลุคที่ยากมากเลยนะจริงๆแบบ มินก็รู้สึกว่า intimidated โอเค เรามาสอนภาษาอังกฤษกันดีกว่า คือสมมติว่าถ้าเรารู้สึกว่าอะไรมันเป็นอะไรที่แบบยาก หรือว่า เรามีความรู้สึกกลัวที่จะทำมันนะคะ ภาษาอังกฤษคำนั้นก็คือคำว่า intimidated like I feel intimidated to do this ก็จะแปลออกมาประมาณว่า ก็ฉันไม่กล้าทำสิ่งนี้ ฉันรู้สึกแบบกลัวข้างใน ฉันรู้สึกแบบ มีความไม่สบายใจที่จะเริ่มทำนะคะ <laughs> ก็ประมาณนั้น มินก็ไม่รู้จะแบบแปลไทยให้มันดีๆยังไงนะทุกคน เอาเป็นตัวอย่างประโยคแบบ personal life ของมินแล้วกันนะ อย่างสมมติใช่ไหม ก่อนมินมาที่เนี่ย ก่อนมินมาอเมริกา มินก็แบบไม่เคยกล้าทำอาหาร เพราะว่ามินกลัวน้ำมันกระเด็น นั่นแหละ มินก็จะยกตัวอย่างประโยคว่า I felt so intimidated to cook when I was in Thailand ก็แปลว่าตอนที่มินอยู่ไทยอ่ะ มินรู้สึกว่ามินไม่เคยกล้าทำอาหารแบบมินรู้สึกกลัวการทำอาหารอะไรเงี้ย นั่นแหละคำว่า intimidated ก็ใช้ประมาณนี้นะคะ มันก็จะออกแนวเป็นแบบความรู้สึกนะว่า I feel intimidated or I am intimidated by something นะคะ การ stress คำนะคะ ก็จะ stress พยางค์ที่สองก็คือ intimidate intimidate I N T I M I D A T E นะคะ intimidate มันก็เดทแบบเดทวันที่เออนั่นแหละหรือไปเดทเดทโอเค มาเริ่มแต่งตากันดีกว่า แต่ถ้าใครรู้สึกว่าโอเคชีวิตนี้ต้องการแค่ภาษาอังกฤษและไม่ต้องการแต่งหน้านะคะ ก็สามารถปิดวิดีโอไปได้ไม่ว่ากัน โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า โอเคนะคะ palette แรกที่มินจะใช้ก็เป็น palette นี้เลย เพราะว่ามินต้องการสี transition shade นะคะ มินก็จะใช้เป็น palette Naked นี่นะ ปึ้งไม่นี่ก็นี่ มินกำลังคิดว่ามินจะใช้สีน้ำตาลไหนดีสองสีนี้ โอเค มินจะเริ่มด้วยสี Naked เลยดีกว่า เพราะว่ามันสีเป็นสีใกล้เคียงเปลือกตาที่สุดนะคะ มันเหมาะสำหรับการเป็นสี transition shade ได้ดีมาก มินก็จะ ลองลองกันไปนะทุกคน วันนี้เราจะต้องมาเล่นไปด้วยกัน <laughs> จะรอดไม่รอดก็ตามนั้นนะคะ โอเค มันก็ลงไปตรงเหนือช่วงเปลือกตาขึ้นไปนะคะ เพราะว่าวันนี้ เราจะมีการ ลองผิดลองถูกไปกัน ต่อมานะคะ มินก็จะมาใช้สี Buck นะ เพราะว่าสีเนี้ยมันก็จะเข้มกว่าสีนี้นิดนึง แล้วมันก็จะไม่มี glitter มินแนะนำว่าเวลาทำ cut crease เริ่มเริ่มแรก ๆนะคะ ทุกคน อย่าเพิ่งใช้ glitter บนรอยพับเปลือกตานะ เพราะว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันยังไม่ใช่ แต่ถ้าใครแบบโปรแล้วอะไรเงี้ยก็ใช้ไป ถ้ามันถึงขึ้นไปถึงโหนกคิ้วแล้วก็ใช้สิ่งอื่นมาเคลียร์ จะใช้คอนซีลเลอร์หรือใช้อะไรเงี้ยมาเคลียร์ได้ ไม่ต้องห่วง แล้วก็เวลาทำ cut crease นะคะ มินสังเกตเห็นว่าเขาค่อนข้างจะแบบทาแบบตรงๆอย่างเงี้ย คือปกติใช่ป่ะ เวลาเราใช้สี transition ทั่วไปใช่ปะคะเขาก็จะทาลงมาอย่างงี้ใช่ไหมแบบสี transition แต่อันเนี้ยเหมือนเขาจะทากันค่อนข้างแบบออกแนวตรงไปอย่างนี้เลยนะ มินก็ไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกันอะ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้คอนซีลเลอร์เคลียร์ทุกสิ่ง พอใช้สี transition เสร็จนะคะ มินก็จะมาเริ่มใช้สีสนุกสนุกละ ซึ่งก็คือ อายจังเลยอะมันค่อนข้างจะไม่สะอาด ทำไงดี นี่นะคะ Shiseido ตัวนี้ มันคือ Shiseido Maquillage มินอ่านลงในเป็นภาษาฝรั่งเศสนะ มินก็ไม่รู้ว่าควรจะอ่านภาษาอะไร โอเค นี่นะคะ มันจะเป็น palette แบบนี้ มันก็จะมีสี สีที่มินจะใช้ก็คือชมพูปนม่วงเนี่ยแหละ mix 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 มันเข้าไปทุกคน นี่นะคะ ก็ เริ่ม มันค่อนข้างรกนิดนึง แล้วก็สกปรก มันจะดูแบบเปื้อนๆนิดนึงทุกคน แต่ว่ามันก็จะรอด เห็นไหม แล้วก็มินก็มาแตะ คือมินก็แตะทั้งสองสีนั่นแหละ เพราะว่ามินก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน มินก็คิดว่ามันอาจจะสนุกกว่า ถ้าจะมีสองสีแบบนี้ นั่นแหละ ก็เคาะส่วนเกินออก ปึ๊ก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 นั่นแหละ มันจะได้ไม่แย่มาก ก็แต่งไปเถอะ ทาทาไปนะคะ ไม่มีใครรู้หรอกว่าทำผิดทำถูก ก็แต่งแต่งไปทุกคนมามั่วไปด้วยกัน มันน่าสนุกดีนะลุคเนี้ย มินเห็นเขาทำกันแล้วมินรู้สึกว่าเออสวยจังเลย ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก เห็นไหมมันทาออกมาเยอะเลยเพราะว่าเราจะ clean ทุกสิ่งไปด้วยคอนซีลเลอร์นะ เพราะว่ายังไงลุคเนี้ยก็ต้องใช้คอนซีลเลอร์อยู่แล้วอะถ้าใครไม่รู้คือมินบ้าโปเกมอนนะ นี่คือสิ่งนี้คือแบบ มินว่ามาก ตอนนี้มินเลเวล32แล้วนะ ขออวดนิดนึง เพื่อนสนิทมินคนนึงบอกว่าที่ไทยเขาเลิกเล่นกันแล้วเหรอ ที่นี่เขายังเล่นกันอยู่ แบบไปตีจิมอะไรเงี้ย มินได้วันละ9จิมเลยนะทุกคน ไม่ได้ว่างแต่ว่าโปเกมอนมันแข็งแรง มันก็อยู่ในจิมไปเรื่อยๆ มินก็ collect ไปเรื่อยๆ มินก็ collect เหรียญไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะมาซื้อที่ฝักไข่ โอเค มินก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม มันก็จะแบบไปทั่วเลยอะมันจะดูเหมือนแบบมั่วๆไปทั่วเลยเนาะ แต่ว่ามินว่าทุกสิ่งจะดีขึ้นก็ต่อเมื่อเราใช้คอนซีลเลอร์นะคะ เราก็มาลองไว้ด้วยกันนี่แหละ มินก็จะเอาคอนซีลเลอร์นะคะของ NARS มาพักไว้หลังมืออย่างนี้ เพื่อที่จะแบบเดี๋ยวมินจะใช้ brush นี่นะคะ ใช้แปรงแบบนี้ ป้ายขึ้นไป ตอนนี้เป็นตอนที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะ เห็นไหม clean ทุกสิ่ง แล้วก็ตอนนี้นะคะ ขั้นตอนนี้คือการปัดตวัดทุกสิ่งขึ้นไป ไม่น่าจะรอดเลยอะถ้าไม่รอดก็เนี่ยแหละ มินก็จะไปฝึกทำใหม่นอกจอแล้วมินก็จะมาเล่นใหม่ให้ทุกคนดูนะ เจอแปรงแบบนี้แปรงที่มันเป็นเหมือนอายไลเนอร์นั่นแหละ มินก็จะมาใช้เลย นี่มันก็จะปาดจากคอนซีลเลอร์เลยนะคะ เห็นไหมแปรงนี้มันดีมากเลยอะเอ้ยมินควรจะใช้นานแล้วใช่ไหม เนี่ยเห็นปะมินก็จะทำให้มันคมนะ เนี่ยเขาบอกว่าให้ wing ไปแบบนี้ อุ๊ปส์ wing ไปเห็นไหม แล้วเป็นการตัดทุกสิ่งออกไปอย่างนี้ ตะโกนทำไมเนี่ย เสียงดัง พี่สาวไม่ชอบให้มินเสียงดัง เฮ้ยมันโอเคอะโอเค พอเราทำทุกสิ่งแบบนี้เสร็จนะ มินก็จะใช้ตัวนี้นะคะ มันเป็นของ Butter London มันไม่ชัวร์ว่ามันสีอะไร น่าจะเป็นสีชมพูชมพูอ่ะทุกคน มันอยู่ใน Shop Ulta นะ นี่ใช่ป่ะ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ สิ่งที่มินจะทำก็คือ มินจะใช้ เอาจริงนะ ใช้นิ้วเลยดีกว่า จุดนี้ ไว้ถึงขั้นที่ใช้แปรงแล้วค่อยใช้แปรง นี่นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็น glitter glitter พอทาไปทุกคนจะเห็นเองว่ามันเป็นยังไงนะ เริ่มมาแล้วอะแล้วก็พอมันเป็นตรงที่ต้องการความ precise นะทุกคน เราก็ใช้เป็น brush แทนนะคะ มันก็จะทาขึ้นไป ไงอะดูดีมากเลยอะแต่งเองชงเอง ว้าว ดูดิ พอ อใจมากนะคะ คือมันเป็นลุคเหมือนที่มินได้คิดไว้เลยนะแบบถือว่ามินสำเร็จ achieve ก็เดี๋ยวกลับมานะทุกคนมินขอไปทำอีกข้างหนึ่งก่อนนะคะ แล้วพอกลับมาใช่ปะมินก็จะมาเขียนอายไลเนอร์ปัดขนตาให้ทุกคนดู แล้วก็ติดขนตาปลอมนะคะ เดี๋ยวกลับมา เป็นไงเป็นไงเป็นไง cut crease ของมินมาแล้ว นี่นะคะสำเร็จไปแล้วเป็นไงบ้าง cut crease มินก็จะให้ดูว่ามันเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมามาถึงเวลาที่เราจะต้อง clean ทุกสิ่งออก ก็เดี๋ยวมินจะ clean ทุกสิ่งไปด้วย Maybelline Color Tattoo นะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ทุกสิ่งอ่ะมันจะดูเป็น cut crease มากขึ้นก็ต่อเมื่อเราลงอายไลเนอร์นะคะ ก็เดี๋ยวมาลงอายไลเนอร์กันเลยดีกว่า นี่นะคะมินก็จะใช้อายไลเนอร์ของ La Rose de Versailles No kidding, I was kidding. So จริงๆ นั่นแหละมันคือชื่อของมันจริงๆ แต่ว่ามินอ่านเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ จริงๆ มันก็คือ La Rose de Versailles Versailles I guess นี่มันเป็นของญี่ปุ่นนะ ก็มา มินก็จะเริ่มกรีดอายไลเนอร์จากข้างหลังเขาเรียกว่าอะไร จากปลายตาไปก่อนนะ นี่นะคะทุกคนมินก็ได้เขียนตาเสร็จแล้วนะทั้งสองข้างเป็นไง มันจะดูเป็น cut crease มากขึ้นก็ตอนนี้แหละ ทีเนี้ยต่อมามินก็จะมาปัดขนตาดัดขนตานะ แล้วมินก็จะติดขนตาทุกสิ่งมันจะแบบ complete โอเค ดัดขนตาเสร็จก็เราก็จะมาปัดขนตากัน วันนี้ที่มินจะใช้มาสคาร่าของ Lash Sensational นะ Maybelline ปึ๊บ ก็ปัดไป นี่นะคะทุกคน เสร็จ ปัดขนตาเสร็จมินก็จะติดขนตา ก็ทาไปทั่วๆ แต่ว่าให้เน้นที่สองปลาย เป็นไงลุค cut crease ของมิน ก็ปีประมาณนี้นะคะ มันดู cut crease เนาะ มันดู cut ไหม นี่นะคะทุกคนสำเร็จไปแล้วนะคะสำหรับลุคของวันนี้ก็เป็นลุค cut crease ที่มินเพิ่งทำครั้งแรกเลยนะ ก็ได้ขนาดนี้มินก็รู้สึกพอใจพอสมควรนะ ถ้าครั้งหน้าทำสิ่งที่มินจะทำครั้งหน้าคือทำข้างบนให้มันเข้มขึ้นนิดนึง เพื่อที่มันจะได้มีความ contrast มากขึ้น แล้วมันก็จะดูเป็นแบบ cut crease ที่ intense นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะมินก็ขอลาไปก่อนนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย Enough enough playing around. นี่วันนี้มีน้องหมามาเล่นด้วย Say hello to the camera. Who's there? Look, I'll play with you later. No, Trey. Leave it. Good boy.